ให้ทักสองเครื่องเหรอหรือว่าอะไร
ทัก
อ๋อเหรอ
เกิดบุคคลต้องทำเยอะๆต้องทำทำตัวยากๆอะไรอ่ะ
ภาพที่เราไม่เห็น
ทำไมคนหนึ่งต้องทักสองเครื่องแล้วทำไมอีก อีกสิบกว่าคนทักแค่เครื่องเดียวได้
ก็เขาเป็นอันนี้ไงเขามีอภิสิทธิ์เยอะไง
ทำไม
เรามันคนธรรมดา
ทำไมเราต้องทำงานซ้ำซ้อน
ทำอีก พี่น้องฮอดแล้ว
ปกติ
ฮอดอำเภอปากแซง
อำเภอหน้าตา
อำเภอหน้าตาลโอ้ยสวยเลย
ปากแสง
อำเภอหน้าตาล
ซื้อวัดกันนะซื้อวัด
เช็ดน้ำตากันพี่น้อง เช็ดน้ำตามันเบาๆอะไรนี่
เติมวิตามินซีหน่อยจะได้ไม่หลง
เต้าเย็นไป
มันตายไหมนี่วิตามินซีตายไหม
มันไม่ตายมันบ่มีชีวิตแต่แหลกแล้วบ่มี
ว่ามีอย่างเลย
ได้วิตามินซีหรือได้อย่างนี้
บ่มีใจ
ได้น้ำตาล
เอาแกเอาก่อน เขาจิสมวังอะไรยุกู บอสอะไรอ่ะเด้ออย่าไรสอนเด้อ
แล้วทำเป็นมาหามหาเมียคือถึง มาเอานี่
อะไรอ่ะ
แอบมันอยากได้แมสเอา คนเยอะนะ
อืม พอดีเป็นดาราต้องต้องใช้หน้าตาทำมาหากินมันเลย ใส่ไม่ได้
ดาราก็เลยป่วย บ่ใช่ไหม
หาเก่านั้น
โอ้จะสูไปให้มันอันพูดอะไรสูคือบ่ตายเนาะ
ไม่จะตาย
สูจะมาแอบแอบเป็นคนดีอย่างนี้
น้องไหน แม่ที่นี่เบี้ยน
ยามสูไปซุ้มมัน สูบซ่าไปยังสูขึ้นพยานตาย
ผมผีประหยัดเหรอเนี่ยผม
เออไปสูบซ่าพยานตายเพราะแต่มาฝุ่นพี่เอ็มอ่าฮ่า
ยานมาก่อนแล้ว
ไม่อยาก เขาบอกเขามี
อันไหนเปิดกล้องหน่อย
แห้งไหวตึงบอกก่อนจีแห้งไปยาวก็
เอาอีก
แห้งเป็นแอดอยู่แล้วยังเป็นแอดสองมาเลย
ผมเห็นว่าใส่เสียงผมขึ้นไปซื้อพวกมูเนี่ย
เออเบื่อตอนน้ำบอล
นั่นมึง
เขาเป็นห่วงลูกน้อง
เงินบอลอะไร
ใช่ใช่
อ้าวกูไม่อนุมัติกูมีโครงการให้ซื้อแม่เจรุนอนเด้อ
กูได้บอกไอ้เสือวะด้วย
นั่น ใส่รถแม่สุดน่ะสู้ไม่ได้ขายหน้าขายตาคือกู ตอนนี้เราอยู่เมืองอุบลราชธานี อำเภอนาตาล นาตาลอุบลอุ้ยเวทีเลิศจัง ปาด
ที่ยังกันยุบประเทศเราไงแล้วอยากเต้น เปิดเคลียร์เสียเต้นกันเลยถือแป้งบึบบึบบึบ
บอกไป คือจะไปล่าคือไอ้บุญนี่บังโซ่บักเบนตั้งแต่เลี้ยวมาบอกถึงประเทศลาว ใส่อย่างแมด มันเหม็นอย่าง มันก็เป็นกินแบบ
เขาเดี๋ยวไอ้สั่งเขากองอยู่
ถึงว่าสิ
สั่งเขากอง
บ่เหม็นดอกฉันบ่ใส่ดอกบ่บ่ยัน สิบ่ยานอย่างเหม็นซื้อได้สูบไปสูบซ่ายังสกปรกก็นี่ สูบไปสูบอันบุหรี่ไฟฟ้ายังเหม็นเน่าก็นี่อีก อันเดียวธรรมชาติ หมายถึงมาบริเวณมาหมายถึงหมายถึงห้องหมายถึงคนอื่น ว่าหมายว่าบ่หมายถึงบ่เฮาได้ล่ะว่าเฮาเฮาเป็นคนดีอยู่
สวัสดีค่ะ
มีแต่คนหน้าตาดีได้ตู้เตียงใหม่แล้วเหรอ
ได้ใหม่แล้วครับผมขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณพี่อ่าพี่เฟิร์นด้วยนะครับ ที่
สู้บอกทีละคนทีละคน
support ตู้แล้วก็เตียงแล้วก็อัน
มึงก็สั่งมาแจงแจกเขาทุระแถมึงก็บนยกกองมา
ก็ตั้งแต่ สวัสดีนะครับ
ใส่แม่เร็วๆฝ่าใส่อีกเร็วใส่แบบเร็ว
เป็นศิลปินว่าจะไม่เงินซื้อแมสดิ
สวัสดีจ้า
บอเอาแต่กินเราอย่างเดียว
เออ ให้ต้องให้เบื้องหลังซื้อมาให้ใส่
เอ้า เมื่อกี้ทำไมใส่อยู่สอไม่รู้ ดูสอทำไม
ผมผมผมอยากให้ อ่าตำรวจเห็นหน้าผม
เอามือไหนเขามีกล่องมือไหนเขามีกล่องเตะ
อยากให้ตำรวจเห็นหน้าผมเบิ่งหน้าผมอันโหดๆไว้
เซฟบงดูอู้ ตายละ เซฟน้องแอนนี่ไม่ใส่นี่
แต่เดินแต่เดินไปทางไหนล่ะบุ้
แอนนี่อยู่ไหนนี่โอ้มาไหนดูดีสิจะร้องเพลงคู่อะไรคู่กันนี่
มาเป็นงัวตื่นผุ
คู่ไหน
ไอ้นี่พวกเนี้ยก็เดินก็เดินอยู่นั่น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 
งัวตื่นผู้ กูขึ้นพ่อก่อน เอาเรื่องจะร้องเพลงคู่อย่างเพลงอย่างกันนะลูกมา
โอ้ นาน
เคยเจอกันบ่นี่
บอกคือ
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
ก็เบียงสี่ใครก็เบียงสี่
เดี๋ยว
เอาหอมขิงว่าจะกินเขา เดี๋ยวอยากเอาอันอยากคนนี้มาจำสังเงี้ยวแต่หอมดี ยูริยาหัวลูกหัว เพลงอะไรนะเพลงอะไรตอนเพลงเพลงอะไรคู่กันนะ
เพลงเลวตาค่ะ
มีมันเนี่ยหมวกเป็นสีขาวลูกหมวกเป็นสีดอนจะจับหมวกดูมันขาว
มันขาวไปแล้วกัน
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
พี่มาเดี๋ยว อย่าทำอย่างนี้
เป็นอะไร
พี่มา
ไม่อย่าใส่แมสอย่าถอดแมสบ่อยมันจะมันจะดอน
อืม
หนานะเป็นอะไร ไม่
<laughs> หมวกหมวก
ไม่ต้องถอดเลย
เดี๋ยวหมวกนี้จะจับหมวกดูลูก
ไม่ต้องถอดแมสมันดีแล้วให้เขาเห็นแบบไม่ต้องถอดแมสนั่นแหละอยากให้เขาเห็นตอนถอดแมส
อืม
อันนี้คนดอน
มึงอะมันต้องยืนมืดๆให้เขาเห็นค่ะมึงว่าแตกต่างไปเขาเห็นตั้งแต่อยู่นี่
โอ้ย
อีนี่
แม่มาเดี่ยวช่วยหนูด้วย
ร้องเจี๊ยค่ะเนี่ยต้องร้องนั่น
นางโลกนี่ ต่อไปว่าผูกแขน
โอ้ตายแล้วบัดนี้
โอ้ยเจ้าไป
เป็นยัง เป็นยัง
เอาเจ้าเคยพอป่ะล่ะเคยพอมันไส้เทียแหลกบ่
พ่อดิดิ มันจะเป็นยังมาดิ
พอโอเคพอเสีย โอเคพอเสีย
เอา
มันจะเป็นยังไงมันเป็นยังไงปะเนี่ย
เขินตัวนี้
โอ๊ย
นั่น
เอาไปทีเกย์นะ
หาต้มไก่นี่เนาะ
เอา
ป้าคนเต็มนี่ก็โอเคแล้วล่ะก็ดีใจละแต่ว่าอย่างนั้น
สอบมาด้วยล่ะ
นี่ยัง
สอบกวนมันดู
ผัดแง่ บ่เป็นบ่เป็นห่างๆนะคะ
เพิ่นคือเพิ่นคือกะเอาเขาแถบบ่เพิ่นคือเคียวมันจะเอาข้างๆนั้นมันในคนแหม่ กูเอาข้างแม่คนแม่แบบว่าบ่บ่มีโอกาสให้ย่างเลยอ่ะ
บริโตห่างนะครับ
อำเภอนาตาลวัดวัดปากแซง ลานเบียร์ลีโอ
หาอะไรชิมดีกว่า
น้องเวฟไม่สบายเหรอ พี่โบ๊ทน้องเวฟมียากินไหมล่ะ นั่นล่ะมันกินยากินยังบอสันดอกเวฟไม่สบายเวฟไข้ขึ้นสูง พี่กีต้าน้องกินยาหรือยังน้องเวฟกินยาแล้วใช่ไหม มียาอยู่เนาะโอเค ป้าดอกลำโพงขึ้นมาอลังการแท้ซัว เพราะเทควันเดอร์
เจ้าก็เลยเนาะเขา
ไปล่ะ
ของเพลงไหนมาต้องมาเลย
หัวตื่นพูไปแล้วสู อย่าจูดเด้อมันจะไปแต่เก่าๆน้องยูริก็มาถึงแล้ว น้องสกายเมื่อคืนได้ไปไหนมาลูกไปกินอะไรมาไปขับรถมา
มาจากสารคามครับไป โล ไหล
ไล่ผู้เดียวไปวัดใครถึงเมื่อคืนนี่ก็ได้ เออเอาพี่แน็กพี่แน็กไปด้วยเหรออืม ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ ไปยางไปไปยางมองริมทางบ่ไปริมโขงบ่ ถึงลมหนาวมันเย็นจอย
ไป คุณมันแล่นไปคุณแล้ว
คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
เราอยู่ข้างๆสามพันโบกใช่ไหมนี่
ข้างๆว่าปากแซง อันนั้นข้างหน้าตัวนั้น
บอก ตรงข้าม เป็นที่เราอยู่หันหน้า
ได้มาดีครับ ไปไหนมานี่
ปิดไฟเลย
คือกินไปตื้อตุ่นแท
หัวอาหาร
้ หัวอาหารติดฟัง
ห้องเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
มันเตรียมอะไรปะเนี่ย
ฟาดกว่างแห้ง
บลูทูธเชื่อมไหม
คัน คันได้เครื่องนึงก็โอเคเลย
หมุนไฟขึ้นอีกเมื่อตัวอันเลย
ข้างเทิงเป็นตัววี ไอ พี เป็นบ่
บอก
เมียน ตัวต้องซื้อ
ตอนตอนพี่พี่ก็แอบอยู่ดิ
มัน
แอบแอบเห็นชัดเจนอยู่
ให้เอาอันงั้นกล่องไปหาอัน
มื่อนี้เขามีอะไรสดมื่อนี้เขามีอะไรสดบ่นี่เรื่องบันทึก
มันเป็น
เบนมึงกับมาขอเสียบเขาที่ไหนอยู่นี่
ห้องเอาอะไรห้องเขานี่ได้บ่
เออเราเราให้เราไลฟ์ได้ไหมเขาเขามีสัญญาณอะไรไหม
เออ
เสียบเขาไปปึ๊กไปไหมอะไรขึ้นไหม
ให้คนไรเนี่ย
บนหลวงเขาไปทีมอะไรบนเขาไปทีมไทยซื้อ
จังถาม
เขาบ้านเดี๋ยวเครื่องมาตั้งอยู่
เชื่อมบ่อยๆมันก็ขึ้นทางมันพูดจะเปิด เชื่อมบ่เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาคืออากาศดีแท้อยู่นี่ มันลงไปยังไงนี่
พัดสุดทางเลย
มองลงไหนอยู่ทางปุ่นมั้ง
มีนี่มันมีทางเงี้ยรู้ห้องยาง
แม่เมื่อนี้เขาเรียนไกลประเทศลาวเลยพี่น้อง สวยๆ วันนี้เราอยู่ใกล้สปปลาวนะครับ
เพราะมันยางเหลี่ยมทางไหนเนี่ย
เขาไปไหว้พระหลวงพ่อปากแซงบ่ล่ะ มันไปได้บ่นั่นคน
ใช่มันมีทางลงอยู่ ต้องไปสอบถาม
เขาจะไปยี่สิบบ่ ใส่รูปภาพเขาก็วิ่งมาเนี่ยเขาไม่มีรูปภาพเขางานเขาอยู่นี่
บอกให้ยัง
แค่ไง ไปเขียง
คือไก่แท้
โอเค
งานหาด
โอ้สวยนะ
จะไปเนี่ย
สปลาวนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้าเราคือสปลาว ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
มาเดินข้ามได้
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
โทรศัพท์จบรูปยูเพจ
โอ้ยแค่กูยังสู้ในมึงไก่ของมึงเลยนะตีนี่ สู้แข่งอะไร นี่กูสู้กันหรอวะ
บรรยากาศดีที่เรา
หนาวแล้วล่ะ เตรียมตัวหนาวแล้วล่ะ แล้วมื่อนี้มื่อนี้คือเก่าแต่ปะ มื่อนี้คือเก่าแต่สู จ้าแม่ โอ้ยหนักไปท่าอย่างเลย ขอบคุณนะครับ ไม่ไปหรอก มันก็ เรา
ข้างบนต้องบอกมีเด็ก
โปรโมทงานเราดีกว่า อยู่ใช้กล้อง
ถามมาซื้อของ
ใช้แว่นแน่เขาเห็นหน้าลายแห้งดัง
เมียนมาแต่ว่าบ่ใส่
อย่ากูถ่วงดิกูถ่วงแล้วบ่ใส่
อย่างไรเจ้าบ่รู้
ฟ้าหมวกกูชีพนะ
ของปลอม
อุ้ย
ใช้แม่น้ำย่างตลาดอ่ะ
เขาแท็กอัน กลุ่มทนายความมาจับแบบมาจับข้อมึงเด้อ
รถไปเดไหม
อ๋อนี่ไงชื่อร้านเบียร์ ร้านเบียร์ละลื่นวัดหน้าวัดป่าแซง
เออ ลานมาลื่นเบียร์
ทีนี้ไปงาน
โอ้ยนี่ไงป้ายเรา
มันยางลงเลยตัวครับ
นี่ป้ายเราอยู่นี่เอง
บรรยากาศ
ได้จ้า ยี่สิบบาทค่าถ่ายรูป มามามา เมฆไประเบิดเนี่ยเมฆมืออื่นตัวนี้
เอาให้ครับแม่ เดี๋ยวให้ลูกก่อน
อันไม่ที่มันหลายบ่เนี่ยปกติคนมันหลายบ่มันมันหลายบ่มันนี่
ลายค่ะ
หลายเดือนบ่โอเคโอ้ยหายห่วง
ไอ้อีกรูปหนึง
เพราะมันมันหลายที่แห้งแหม่สามที่เป็นบ่
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
นี่ทางลงนี่ครับ
ถ้าเราอยู่คน
นี่
ลงไปใส่
ผมแล้วก็มีคนความไปทางรถ
เพราะคนปลูกผลงานอยู่มึงติดลงมาอย่าง
มึงเสียเขาแบบรีบโผล่เลยสิเขาว่างานมือนี่สิดิ วันนี้นะครับณวัดปากแซงนะครับ
บัตรหนึ่งร้อยบาท
เพื่อนบอกเพื่อนบอกคนหลายอยู่หมดนี่คนคนคนหูจักอยู่เขาหูจักอยู่ไม่มีทุกปี
การเบียร์ระรื่น
ป้าดมามาศิลปินโตเกียวแม่มันยังกระมา อะไรอะอะไรอะกล้องถือถุงอะไรอะ บอกหอยเตะ
ปล่อย
เขาบริจาคให้หรือเปล่า เออทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ วงแซม
นี่นี่เจ้าของวง
วงเปิดหรือเปล่า
แอนนี่กับโจอ๋อแอนนี่กับโจพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถึงจะขึ้นเวทีที่อุดรเอขอนแก่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม มนรักริมโขงเราวันนี้เขาบอกใช่ มนรักหักหักหลังทรยศ ไม่งั้นแล้วกันแม่กระบายมันแค่หลายที่แต่สอนแล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยคนเยอะอยู่ เพราะว่าเวทีนี้ก็มีเวทีมีเวทีแบบเบิร์นต้นนะแม่ มีคุณลำไยเห็นไหมล่ะ
เข้ามาอุบลนี่บ่เคยผิดหวังเด้คนเต็มตลอด อุบลนี่มันเลิศ ยี่ดี
เอาซอปเปอร์ขึ้นอยู่ขายน้องน้องมอนแท้ คือได้หันหน้าเฮี้ยงกันดีแท้ว่า วงอย่างมาหลายแต่วงนี่แม่ โอ้ยคือบานคือเมืองเขาให้เขาไปแล้วเป็นเดียวเดียวเบิร์ด อันเนี้ยไปเบิร์ดบ้านเบิร์ดเมียง
ไปแต่ แดนเซอร์ลำไยก็บ่ได้ขึ้นเนาะ
<laughs>
นะครับติดมุมก็ได้ยังเลย
สิลงไปอย่างเบียนมันมีหมองลงเตะ
เป็นทางรถ
หาซื้อห้องกันนะ
คือว่า วัดชอบ
ศิลปินโตเกียวชอบทอง
ใกล้กับบ้านเลยได้เดียนไหน
ออกงานมาเป็นเวลาห้าวันตอนนี้มีมีตังค์ซื้อทองให้แม่ใส่แล้วนะครับ
อย่างนั้นก็ได้ตู้หรอวะ
แม่ครับอันผมซื้อทองให้แม่ใส่ครับ
นี่หอนน้ำยาล้างเนี่ย
นี่เส้นเท่าไหร่ครับ
น้ำยาล้างก็มีเนี่ย อันนั้นเก้าร้อย
เก้าร้อย
อันนี้น้องน้ำยาล้าง
มีเงินมีเงินเก็บซื้อทองให้แม่ใส่แล้ว
โอเค ไหนดูซิ โตเกียววันนี้เช็คก่อนโอเค อาเป็นอะไรบ้างเป็นอะไรบ้างช่วงนี้เป็น ไหนดูซิหน้าตา เออมันย้อนแสงว่ะ ถ้าแปลให้อย่างแน่ไอ้ซี่ทวงกับป่วยหรือเปล่า กินข้าวกินน้ำเนี่ยจะสมอยข้างหลาย น่ะ เมื่อกี้เขากินน้ำพี่น้องเมื่อกี้ไรเนี่ย เนื้อหนังกับบ่มี ใบมันอืดมันอยากบอเอฟซีบอส่งเขาส่งน้ำบอ
พี่บิ๊กคะขออนุญาตถ่าย
เอฟซีบอส่งเขาส่งน้ำบอ มาเลยจ้า
กล้องหน้าของฉันนะเธอฉันจะได้สวยฉันยิ่งไม่สวยเหมือนพี่บิ๊ก
หืม
อีกหน่อย บันทึกสีสาวใส่แอปนะไม่ใส่แอปดูไม่ได้นะสันน่ะ คือมาหอตะเวนแท้ไอ้
เอาเป็นวงมันเป็นวงไงมันเป็นหลายคนมันต้องเศร้าเสียงข่อยบอกคือปืนเนี่ยข่อยมาอ้ำเป็นจะยี่สิบคน
เพราะว่าอัน เห็นผู้อื่นเขาเขามาคำไง
แต่อื่นปืนเขามาเขามา ฮะ ปืนบอก
แม่น
เอามูข่อยมาจากเวียนเอามูข่อยวงพันดัง
ตอนนี้เขายังว่ามาเด้ โอ้ยขอบคุณ
วงข่อยว่าดังต้องมาตะเวียน
เดี๋ยวหนูสิมานะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาเรื่องเขาจะต้องไปใส่บอนี่ นาตีมึงจะไปเสียอย่าง
ผมจะว่าพี่ขายอยู่
ดำไหมพนันไม่ดำพนันพนันก็สร้างแบบบ้านสีดำยังไง
ใส่ร่มอะไร มันตัวกูไปนานนี่ดิบอกกันนี่ ใส่ป่องมันอยู่ซ้าย
ฟ้องของเขาแม่บุตร
โว้ยกูไปเด้อ
จอดที่แรกกระป้องนะ
เขาลงหนีหนียังลงหนี
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
รอดหนีลงเลยนี่
เปลี่ยนมึงอยากไปฮะเนาะ สวรรค์เล่าอะไรเขากระจกก็มึงออกหัวคือคนเล่าแต่ว่า เบิ่งคลิปลายนาเพิ่น
เดี๋ยวเมียเล่า
เพิ่นเบิ่งคลิปคนเล่าลาย ลูกศิษย์บ่ละเว้น
นี่ว่าครับ มองเต้นเขียวนี่
บอก ถ้าลงน่ะ
แม่น
ก็บอกไปเลยนะ
เพิ่นบอก บ่มีเลยครับ
มึงบอกแล้วหน่อยอย่าง
เฮ้ยทำทายางไก่ยี่ดีดอก
ใคร
ทายางว่าสากกันดีดิ
วงเราก็ดังอยู่ดังปึง
ดูยูริสิ
อยู่ลีก็เก่าเก่า เอาคืออาฟรี
ก็ฟรีไม่ใช่หรอ
ต้อง
ฮะ
เสียค่าโต๊ะเอาพี่ นี่ไง
เอาจริงเหรอ
เข้าฟรีมีค่าโต๊ะ
สรุปฟรีเสียเงินเนี่ย โอ้เขาก็สองทุ่มฟรีฝ่ามาเด้อ ป้าตอนถ่ายอีกสามชั่วโมง เขาก่อนสองทุ่มฟรีอ๋อเลิศอยู่นะ ถ้าเกิดหลังสองทุ่มหรอพี่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยบาทอ๋อโอเคไม่แพงหรอก
พี่พี่คะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
จ้า มันหย่อนแสงผู้ใหญ่เจอฮานาไปพุ่นเออ
เฮ้ยบอก อุ้ยคือโมงามแท้ถ่ายเนี่ย
ซอยไปเด้ออันนี้ก็ได้ <laughs> เรื่องความงามซอยไปเด้อ
อุ้ยมันคือหย่อนแสงเดี๋ยวนะหย่อนแสงมา
<laughs>
หาอีกบ่ได้บ่ได้เลยเอ้ยโอ้ยโทรศัพท์กับบ่มีเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ
มาไหมตอนเป็นแรงโอเค
มาค่ะอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
คอยรอบติดตามเด้อว่าจะมาบอเดอร์จะจำนาได้เด้อ
ต้มได้ไปจับมือได้มือแรงได้ข้างหลัง
โอเค ให้คอยตั้งหลักก่อน
ให้เขาบันทึกภาพนะอาจจะแต่อาจจะมีไลฟ์สดเย็นนี้มานะ
เขามาบอก
ใช่ก็จะขอขอขึ้นแล้วจะคุยคุยกัน
มีเน็ตไหมล่ะเขามีเน็ตหรือเปล่า บางทีเขาเขาไม่ได้เตรียมอะไรส่งมามันก็อะไรไม่ได้ดิ
เดี๋ยวบันทึกมั้ง
แมน เขามีขายอันเงากินตรงตัวนี้
แดดมัน บ้าครับ
คอยซื้อหยังคอยซื้อหยัง โอเคมาทายได้
ชื่อจริงชื่อยัง
แต่บ้างเปื่อนเด้อหนังตัวน่ะ
ผมไม่ยังจ้ะ
น้องหมดแล้วบอก
เขาก่อน
มาจ้า
เอฟ ซี จากลาวเด้อ
เอาคือหันคือหันหลังให้กล้องฟังไหนนี่
บุตตี้
ไปพี่บอก
อ๋อมาจากสปปลาวนี่
มาหันหน้าไปทางทางนี้ครับผม
งานว่าอยากเห็นเวที
ขอบคุณครับผม เดี๋ยวไปดูชั้นสองพี่น้อง คือบริเวณคือสปปลาวเขาเต้นบอ
มีทุ่งอยู่กลาง เขานางลานเลยตัวนี้ ห้องน้ำกับมีรองรับพร้อม
โต้นี่กาวว่าจะเอาคนนะครับนี่จะเอาคนเขียนตัวนี้
มากันเต็มนี่คือวานเลยเด้อ
คือจังมาหันล่ะคือจะเก่งเขาอยู่ล่ะ
กับบ้านเนี่ยแล้ว